เฮ้ยพวกนาย วันนี้เราไปทำรถมาใหม่ว่ะ
แล้วไงวะ รถใหม่แล้วลองแล้วไง
โอ้ เครื่องแรงอย่างจำ
แรงแค่ไหนเจ๋งหรือเปล่า กล้าลองไหม
เจ๋งไม่เจ๋งก็ไปลองกันไหม
ว่าไงนาย
จัดไปเลย อย่าให้เสีย ไปเลย
งั้นก็ไปเลย
มาอยากรู้ว่าเป็นยังไง
เฮ้ยทำไมรถนายสตาร์ทไม่ติดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เมื่อกี้วิ่งมายังดีๆอยู่เลย
แต่ก่อนรถเราก็เป็นอ่ะแต่พอเราใช้ไดเกียวหายสตาร์ทติดง่ายเลยนะเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่ รถนายใช้อ่ะ
สงสัย เดี๋ยวเราต้องไปลองใช้แล้วล่ะ
ลืมเปิดกุญแจเปล่า
โอ้ใช่เราลืมเปิดกุญแจ
โอ้
นี่ไงโอ้ยนี่น่าเหรอ
ไม่ไหวนะ
นี่ไง
ฮะ
พร้อมนะครับ จุดสายปลายทางคือเส้นชัยของเรา เตรียมตัวนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เราว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เอาทำไม
ก็รถนายอ่ะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปมันทำร้ายโลก
แล้วทำอะไรดี
เราว่าเรามาหาทำอะไรดีๆเพื่อโลกใบนี้กันดีกว่า
เราจะทำอะไรกันดีล่ะ
ปลูกป่ากันเลยไหม
เอ๊ะ
เฮ้ย
ต้นไม้หนึ่งต้น สามารถดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 1.5 ล้านตันตลอดชีวิตของต้นไม้ ว่าไงพวกเรา
เฮ้ย